ฝันเห็นชิงช้าสวรรค์ คุณมีเกณฑ์จะต้องระวังเรื่องของการหลอกลวงจากมิตรใหม่ ที่เข้ามาสนิทสนมกับคุณ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคทางการเงินมาให้คุณ มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ความรัก คนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ คุณจะได้ทราบข่าวจากผู้ปรารถนาดี เกี่ยวกับหวานใจของคุณที่ไปหว่านเสน่ห์ให้คนอื่น คู่รักที่เลิกกันไปแล้ว จะกลับมาคืนดีกันจะต้องรออีกนานถึงจะมีโอกาสรีเทิร์น ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรค หรือได้รับสิ่งดีๆนอกเหนือความคาดหมาย คุณจะมีเรื่องเสียเงินเพราะความใจอ่อนให้กับเพศตรงข้าม ที่ไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่ สำหรับใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจของตนเองนั้น ช่วงนี้เหมาะมาก มีดวงทำมาค้าขายขึ้น เลขนำโชค สอง ห้า แปด เก้า ห้าห้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดหก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ